จากน้ำมันปาล์มขาดแคลนเนี่ยก็มีการสงสัยกันว่าจะมีการกักตุนหรือเปล่าเมื่อวานนี้รองนายกสุเทพเทือกสุบรรณก็สั่งให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ยครับสั่งตั้งทีมสอบสวนขึ้นมานะครับและต้องหาทางว่าถ้ามีคนทำร้ายประชาชนด้วยวิธีการนี้จะต้องเอามาลงโทษแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายให้ได้ต้องไปดูว่าใครกักตุนใครแกล้งประชาชนใครผิดกฎหมายซึ่งขณะนี้เรานัดพันตำรวจเอกณรัชต์ เศวตนันท์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคุยถึงเรื่องแนวทางที่จะทำแก้ปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเผอิญว่าท่านเดินทางไปร่วมประชุมกับคณะ กรมการค้าภายในที่กระทรวงพาณิชย์อยู่เพื่อกำหนดแนวทางที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องนี้ก็จะย้อนก็วันนี้ก็เลยไม่ได้คุยกับท่านรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่จะขอย้อนว่าสาเหตุที่น้ำมันปาล์มแพงเนี่ยมาจากอะไรเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสอ่านบทความของคุณณการ เลาหวิไลจาก Post Today เนี่ยนะครับคุณณการบอกว่าสาเหตุที่น้ำมันปาล์มแพงเนี่ยนอกเหนือจากปัญหาผลผลิตลดต่ำลงมาแล้วส่วนสำคัญมาจากนโยบายที่ผิดเพี้ยนในการใช้พลังงานทดแทนคือไบโอดีเซลนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าไบโอดีเซลก็ใช้น้ำมันปาล์มดิบ ในขณะที่น้ำมันปาล์มบริโภคก็ใช้น้ำมันปาล์มดิบ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองธุรกิจก็เป็นคู่แข่งขันกัน ปัจจุบันรัฐบาลคุมเฉพาะราคาน้ำมันปาล์มขวดขายได้ไม่เกินลิตรละสี่สิบเจ็ดบาทแต่ว่ากลับไปตั้งราคาไบโอดีเซลสุดกู่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี้ยลิตรละเจ็ดสิบเอ็ดบาทสามสิบหกสตางค์ก่อนที่จะปรับลงมาที่ห้าสิบหกบาทสามสิบห้าสตางค์ กลุ่มผู้ผลิตไบโอดีเซลก็แย่งซื้อน้ำมันปาล์มดิบในประเทศก็เลยทำให้ราคาน้ำมันปาล์มดิบถูกปั่นให้มันแพงขึ้นมาสุดกู่ ขณะเดียวกันไบโอดีเซลที่ผลิตได้ใครซื้อไปผสมเป็นน้ำมันดีเซลรัฐบาลก็ให้เงินอุดหนุนอีกชดเชยส่วนต่างให้อีกว่ากันว่าลิตรละ สามถึงห้า บาท โรงงานที่ได้อานิสงส์อันนี้ว่ากันว่ามีถึงสิบเก้าโรงงานด้วยกันนอนตีพุงซื้อวัตถุดิบแพงเท่าไหร่ก็ขายได้เพราะมีเจ้ามือใหญ่อย่างรัฐบาลคอยรับประกันอุดหนุนราคาอยู่ แต่คนตายก็คือชาวบ้านเพราะน้ำมันไบโอดีเซลดึงราคาน้ำมันดิบในประเทศแพงขึ้นไปกระทบถึงราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดที่ไม่มีทางจะขายตามราคาที่กระทรวงพาณิชย์ควบคุมได้ตลาดมืดก็เกิดขึ้นนะครับในกลุ่มน้ำมันปาล์มบรรจุขวดเพื่อบริโภค กลุ่มที่ได้ประโยชน์อย่างจัง มีหลายกลุ่มคุณการระบุไว้ในนี้แล้วนะครับการแก้ปัญหาคุณการบอกว่าต้องกำหนดเพดานขั้นสูงของน้ำมันปาล์มดิบหากราคาเกินเพดานที่กำหนดไว้ก็ให้สามารถนำเข้าจากต่างประเทศมาได้โดยอัตโนมัติไม่ต้องให้กรรมการชุดไหนมาคอยกำหนดว่าเอ่อเมื่อไหร่อย่างไรถึงจะดำเนินการนำเข้ามา นั่นก็คือแนวทางแก้ไขที่คุณการแนะนำเอาไว้นะครับ เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับข่าวคราวดีๆครับ ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของสนามเป้าข่าวเที่ยงแล้วนะครับขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส และทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดก็พักผ่อนกันตามสบายพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดอีกกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ในเวลาเดิมคือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับวันนี้ลากันไปด้วยเรื่องน่ารู้ทุกเรื่องจากมอรามพบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ